ได้ครับ ผู้ชายนั่งอยู่นิ่งๆนะ
มึงนี่เรามาถ่ายรายการกันนะเว้ยทำไมเขาให้เราสองคนมาหน้าสดวะ
เออน่าดิคือบอกตรงๆเลยนะหน้าสดกูไม่ไหว
โอ้โหอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ มาดูการเรียนของ CPA ทั้งทีอะทำไมต้องให้เราสองคนหน้าสดมาด้วยเนี่ย
นี่แกล้งกันไปเนี่ยพี่
โอ้ยเดี๋ยวก็รู้เปิดรายการกันก่อนไหมเบรกแตกแล้วเนี่ย
ไป
งั้นขอไมค์ค่ะ
เปิดรายการกันสวัสดีคร
สวัสดีค่ะฟ้าใส
ั บ
CPA ค่ะ
ปอน FD ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนว่าวันนี้เราจะมาดูการเรียนของสาขา CPA วิชาอะไรคะปอน
ก็เป็นวิชาเมคอัพนั่นเองนะครับผมหรือวิชาแต่งหน้านั่นเอง
ก็ใช่ค่ะสัปดาห์นี้นะคะถือว่า Exclusive สุดๆซึ่งการเรียนของเขาในครั้งนี้นะคะฟ้าใสไม่ได้มาเรียนเองแน่นอนค่ะแต่ฟ้าใสจะพามา
ยังไง
บุกค่ะมาดูการเรียนของรุ่นพี่ฟ้าใสก่อนพอถึงปีที่ฟ้าใสจะต้องเรียนใช่ไหมฟ้าใสจะได้รู้ข่าวรู้ราวก่อนอวสาน
ครับก็ตามนั้นแหละครับทุกคน
ค่ะ
พี่ครับนี่เราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับทำไมพี่ยังไม่ได้บอกเหตุผลผมเลยว่าเราสองคนถึงหน้าสดอะ
ไม่ต้องตามหาเหตุผลไปเข้าไปด้านในได้แล้ว
งั้นตามเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
มาดูการเรียนทั้งทีนะก็คือแบบปังมากกูบอกเลย
แน่นอนรู้ไหมห้องไหนเนี่ย
สาขาเนี่ย
รู้แล้วโอเค
รู้ นี่อยู่นี่903
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แม่โอสวัสดีค่ะ มึงแม่โอสวัสดีแม่สิ
สวัสดีครับ ผมก็คิดว่าเป็นสาวที่ไหนสวยขนาดนี้
แม่คะคือวันนี้อะค่ะพวกเราสองคนมาถ่ายรายการแล้วหน้าสดมาก็อยากจะให้แม่แต่งหน้าให้แบบให้หนูอะสวยแบบ ผู้ชายทั้งมอหันมามองหนูอะแม่ได้ไหม
เอาผมก็เหมือนกันครับอยากให้สาวๆทั้งมอหันมองผมอย่างเดียว
อ่า
เอาแบบหล่อๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ
แต่งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวนี้ไม่เข้า
อืม มึงพี่เขาอะสวยมากแล้วแถมแต่งหน้าเก่งมาก
จริงเหรอ
อืม
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ก็แต่งหน้ากันก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์แม่ทีหลังก็แล้วกัน
อ่ะโอเคตามนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
พอครับ แต่งหน้ากัน
แม่ตอนเนี้ยพิธีกรเขาเข้าใจว่าแม่จะแต่งหน้าให้เขาแบบสวยๆหล่อๆแต่หนูอะไม่เอาอยากได้แต่งหน้าเอฟเฟกต์
ไม่อะไม่ให้แต่งสวยหรอ อยากให้แต่งเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ใช่ใช่แม่เอาแบบ
ได้เลยแกล้งเขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งจริงๆจริงไม่ได้แกล้ง
เอาดีๆเอาดีๆ แต่ให้เวลานิดนึงป้าหรือมีเวลาจำกัดมากแต่งหน้าแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่
5 ที
5 ที
โอเคได้
ขอบคุณมากค่ะแม่ไปโอเค
ได้เลยค่ะ
bye bye แม่ bye bye ก็แม่เดินทางนี้เลยค่ะแม่ โอเคแบบบอกโอเคจะได้เร็วๆขอบคุณมากค่ะแม่โอเค
ตื่นเต้นมากอยากสวย
มาแต่งให้สวยๆเลยค่ะอยากให้แต่งเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ใช่ใช่แม่
ได้เลยได้เลยได้เลย
ตื่นเต้นไหมปอน
จะเหลือเหรอ
ตอบกูสิ
หลับตาไว้นะ
ค่ะแม่ โอ้แม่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 อันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นแบบว่าแบบเป็นแบบ gloss
อ๋อ gloss
lip gloss ใช่ค่ะ
lip gloss ปอนพร้อมยัง เดี๋ยวเรามาลืมตานะ หันหน้ามาพร้อมกันนะ
โอเคกูพร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
Surprise, motherfucker.
ฟ้าใสหน้ามึงอ่ะ
อีปอนหน้ามันก็เหมือนกันกูบอกเลยหล่อมากคือผู้หญิงทั้งมอต้องหันมามองมึงใช่
ใช่ไหม กูก็ว่าอย่างนั้น
คือมึงหล่อแล้วอะแบบ
กูก็ว่ากูหลอก
งั้นเดี๋ยวเอางี้เราไปสัมภาษณ์แม่กันว่า
อ่าโอเคแป๊บนึง
การเรียนเขายังไง
ติดสัมภาษณ์กันอยู่
ได้ได้ได้
สัมภาษณ์กันดีกว่า แม่โอ๊ตครับช่วยอธิบายคลาสวันนี้หน่อยได้ไหมครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อเอาค่ะ จริงๆ แล้วการเรียนการแต่งหน้าของในสาขา CPA นะคะ ก็จะมีการแต่งหน้าที่หลากหลายมากๆ มีการแต่ง corrective การแก้ไขใบหน้า การแต่งแฟชั่น การแต่ง on stage everyday look ทุกอย่างเลย แต่ในวันนี้ของเราเป็นการแต่งหน้าเอฟเฟกหรือการใช้พวกยางพาราในการตกแต่งเพิ่มเติม วิธีการใช้ก็คือเราสามารถ เอายางพาราค่ะ มาตกแต่งส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นใบหน้า แขนขาได้หมดเลย
แม่แล้วอย่างเวลาเราจะเรียนอย่างเงี้ยค่ะแบบคลาสแบบแต่งหน้าอื่นๆนอกจากเอฟเฟกต์เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องดูก่อนว่าเราต้องแต่งหน้าสไตล์ไหน แน่นอนค่ะการแต่งหน้าจะต้องเลือกหนึ่งคือครีมรองพื้นที่มันต้องเหมาะ อุปกรณ์ต่างๆ การแต่งหน้าพวกคิ้วแป้งแต่งหน้า มีพวก แป้ง blush on พวกอายแชโดว์ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีเป็นของตัวเองให้ครบ เพราะเราไม่รู้ว่าการที่เราไปยืมของอื่นมันจะเป็นการที่แบบ save ตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ถัดมาเราต้องดูเทคนิคการแต่งหน้าพื้นฐาน เพราะปกติการแต่งหน้าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะลงรองพื้นก่อน ลงคอนซีลเลอร์ก่อน หรือบางคนอาจจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วก็ลงรองพื้นตาม
แต่ว่า CPA ของเราเนี่ยปังมากเลยใช่ไหมแม่
สุดยอด
สาขาของเราปังค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นอะไรที่เปิดโลกกูมาก ปกตินะ คิดว่าสาขา CPA หรือสื่อสารการแสดงเนี่ย จะเรียนแค่การแสดงหรือเบื้องหน้าอย่างเดียว แต่ที่ไหนได้วันนี้นะครับ เราได้มาเห็นการเรียนเบื้องหลังของเขาด้วย นั่นคือการแต่งหน้านั่นเอง
ใช่ แต่เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่เรียนแค่แต่งหน้า
อืม
ยังจะมีการเรียนร้องเพลงอีก
กูได้ยินว่ามึงอะร้องเพลงเพอมาก
เอาจริงเหรอ
จริง ลองจัดมาสักนิดนึง
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงมึงก็ไม่ห้ามกูเนาะ
เอ้า โอ้กูกำลังเพลินเลยกำลังมันเลยฮะ ถ้าเมื่อกี้อีกสักนิดนึงนะกูว่ากูมันได้กว่านี้
เอาจริงเหรอ
จริง
เดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดังโอ้ยพอได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้มึงยังพูดไม่จบอ่ะมีอะไรอีกต่อไป
ก็ยังจะมีการเรียน acting นะคะ แล้วก็
อืม
การจัดละครเวทีอีกเยอะแยะมากมายเลยพวกเราก็อยากเห็นแบบ
เอออันนี้น่าสนใจ จริงเออพี่ครับ อยากเห็นหน้าตัวเองแล้วอ่ะขอกระจกไหม
เออใช่ ขอกระจกขอกระจก
เออพี่ครับขอกระจกหน่อยครับ
หน้ากูก่อนนะ
นั่งมึงก่อนเลย กูบอกแล้วสวย
สวยก็สวย
เหลียวมองแน่นอน
อะไร กูไม่ถ่ายแล้วนะ กูไปแล้วนะ
เออเออคัดครับไม่ถ่ายแล้วไป
ไม่ถ่ายแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไปค่ะ
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดาเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดา อายุทั้งน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุก